อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ส่อแววหลุดท็อปโฟร์เปิด 3 เหตุผลแมนยูอาจชวดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก ทำไปทำมาแมนยูไนเต็ดทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกทำท่าจะหกล้มหน้าทิ่มดินในช่วงท้ายซีซั่นอยู่เหมือนกัน ในฐานะทีมอันดับ 3 ของตาราง ร้านรับพนันถูกกฎหมายต่างพากันยกให้ทีมของเอริกเทนฮากเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาที่จะจบซีซั่นใน 4 อันดับแรกได้แบบหายห่วง แต่หลังบุกไปโดนนิวคาสเซิลรองแชมป์คาราบาวคัพตบทิ่มด้วยสกอร์ 2-0 ณ สนามเซนต์เจมส์พาร์คสถานการณ์ก็เริ่มกลับตาลปัตรทันที ดังจะเห็นว่าปีศาจแดงร่วงมาอยู่อันดับ 4 แล้ว โดยถูกเดอะแม็กพายแซงขึ้นรั้งอันดับ 3 แทน ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเยอะ เท่านั้นไม่พอ หากเกมเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 3 เมษายนสเปอร์บุกไปสยบเอเวอร์ตันได้สำเร็จ แมนยูก็จะหล่นลงไปสู่อันดับ 5 ทันที แม้จะลงเล่นน้อยกว่าไก่เดือยทอง 2 นัดก็ตาม ด้วยเหตุนี้การคว้าท็อปโฟร์ของแมนยูจึงเริ่มไม่แน่นอนซะแล้ว เนื่องจาก 3 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาไม่ชนะเลย แถมยิงประตูไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียวอีกด้วย กับการเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้น ในเกมเฝ้าบ้านเจ๊ากับเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยแบบ no score ฉะนั้นมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่าแมนยูไนเต็ดอาจตกม้าตายในโค้งสุดท้ายก็เป็นได้ และนี่คือ3เหตุผลที่อาจทำให้พวกเขาพลาดโอกาสคว้าท็อปโฟร์โดยยึดจากฟอร์มล่าสุดในเกมบุกไปแพ้สาลิกาดงเป็นสำคัญ 1. บุคลิกภาพ แพ้แล้วก็แพ้เลย นิวคาสเซิลไม่ใช่ว่าจะไม่เคยแพ้กับคู่แข่ง แต่พวกเขาไม่เคยออกอาการเหมือนกับแมนยูไนเต็ด แมนยูต่างหากที่หากเล่นเกมไหนไม่ได้เอาก็เหมือนจะการันตีความพ่ายแพ้ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นกับการปราศจากผู้นำหรือกัปตันทีมที่มีความเหมาะสม ต่างไปจากอดีตที่ผีแดงมีสตีฟบรูซสวมปลอกแขนคอยกระตุ้นพรรคพวกให้สู้ตายถวายชีวิต มันจึงทำให้แมนยูในยุคปัจจุบันมีเกมที่ห่วยแตกบ่อยครั้ง ก่อนหน้านี้ก็เป็นการโดนลิเวอร์พูลอัดเละ 7-0 ที่แอนฟิลด์ ยิ่งไปกว่านั้นมันอาจเป็นประเด็นของความหิวกระหายด้วย ที่ทั้งลุคชอและเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมตรงกันว่านิวคาสเซิลกระหายในชัยชนะมากกว่า เอ่ยถึงนิวคาสเซิลพวกเขาแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ 3 นัด แพ้กับลิเวอร์พูล 2 นัด แมนซิตี้ 1 นัด แต่ลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวไม่ถึงกับเสียทรงเหมือนที่ผีแดงปราชัยในแต่ละเกม ดังจะเห็นว่าสาลิกาดงถูกโจมตีน้อยมาก หรือไม่ถูกโจมตีเลยด้วยซ้ำ เนื่องจากนักเตะของพวกเขายังแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่น ความพยายามในสนาม แม้จะไม่อาจคว้าชัยชนะได้ก็ตาม และบางทีเกมแดงเดือดหนล่าสุดอาจส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อสภาพจิตใจของขุนพลเรดเดวิลที่มีผลงานในพรีเมียร์ลีกติดขัดทันที ไม่ได้มีรูปเกมที่น่าเกรงขามเหมือนเคย ขณะเดียวกันนักเตะแมนยูไม่แยแสแฟนบอลตัวเองด้วย หลังเกมแพ้นิวคาสเซิลหลายคนพากันเดินเข้าอุโมงค์หลังจบเกมทันที ร้อนจนบรูโน่ แฟร์นันด์ต้องจำจี้จำไชให้เดินไปปรบมือขอบคุณสาวกที่เดินทางมาให้กำลังใจ ซึ่งประเด็นนี้ชี้เห็นว่าพวกเขากำลังกดดันอย่างหนัก หลังจากโชว์ฟอร์มแย่อย่างต่อเนื่อง 2. คุณภาพ ลุค ชอว์บ่งชี้ว่านิวคาสเซิลไม่ได้ชนะแมนยูไนเต็ดด้วยคุณภาพ แต่เป็นชนะเพราะความหิวกระหายของพวกเขา พูดแบบนี้บอกได้เลยว่าแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษคิดผิดเต็มเป่า เพราะจริงๆแล้วสตาร์ทีมสาลิกาดง แสดงให้เห็นถึงคุณภาพต่างหาก ในการล้างแค้นแมนยูได้อย่างเจ็บแสบ ซึ่งอาจมีผลทำให้ทีมของเทนฮากชวดอันดับท็อปโฟร์ก็เป็นได้ ในแง่ของคุณภาพชัดเจนเลยว่าเว็กซ์ฮอตไม่มีสิ่งนี้อยู่ในตัว นอกเหนือจากความขยันตามแบบฉบับของพึ่งงานเท่านั้น พอถึงขนาดนี้กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ยิงได้แค่ 2 ประตู แถมยังท้าบอดในเกมพรีเมียร์ลีกไม่เลิก ทั้งที่เทนฮากส่งลงเล่นเป็นตัวจริงยันเต ไม่เพียงเท่านั้นแม็กโทมิเน่ก็เป็นอีกรายที่สร้างประโยชน์ให้ทีมไม่ได้ แม้เล่นได้อย่างโดดเด่นมาหมาดๆในเกมทีมชาติ แต่ดาวเตะสกอตแลนด์ไม่สามารถทดแทนคาเซมิโร่ได้เลยจริงๆ ส่งผลให้นิวคาสเซิลขึ้นเกมรุกได้อย่างสบายไม่มีอะไรติดขัด แถมยังได้ส่องยิงตลอดทั้งเกมมากถึง 22 ครั้ง หากจะทีมของเอ็ดดี้ฮาวมีจุดบกพร่องในด้านนี้ หาไม่แล้วผีแดงอาจแพ้ด้วยสกอร์ 7-0 อีกเกมก็เป็นได้ จากภาพรวมในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนักเตะแมนยูเล่นกันได้อย่างน่าผิดหวังทุกราย ยกเว้นแค่ดาวิด เดเคอาที่ยังพึ่งพาได้ทุกนัดเช่นเดิม ไม่เว้นแม้แต่เดียโก้ดาโลที่คว้าโอกาสไม่สำเร็จ ทั้งๆที่ได้ลงเล่นเนื่องจากอารอนวานบิสซาก้าป่วย ตลอดจนมาคาร์ฟอร์ด ซึ่งถอนตัวจากการรับใช้ชาติ ได้ไปพักผ่อนที่นิวยอร์กแต่แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยสักนิด โปรแกรมที่เหลืออยู่ ก่อนหน้านี้ผู้สันทัดกรณีลงความเห็นตรงกันว่าแมนยูจะคว้าท็อปโฟร์ได้อย่างแน่นอน เนื่องจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ของพวกเขาง่ายกว่าทีมคู่แข่ง แต่มาถึงตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ขนาดได้เล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันแท้ๆแมนยูยังทำได้แค่แบ่งแต้มให้กับทีมบ๊วยได้ผลเสมอ 0-0 กระทั่งล่าสุดเทนฮากพาทีมไปพลาดท่าให้กับนิวคาสเซิลแบบหมดรูป ชนิดที่เขาจำเป็นจะต้องยอมรับว่าสาลิกาดงสมควรได้ 3 แต้ม ทั้งๆที่แมนยูเคยชนะคู่แข่งรายนี้ในนัดชิงถ้วยคาราบาวคัพมาหมาดๆเมื่อเดือนกุมภา ด้วยเหตุนี้มันจึงฟ้องให้เห็นว่าไม่มีเกมไหนง่ายทั้งนั้น หากแมนยูไนเต็ดไม่อาจงัดฟอร์มเก่งกลับออกมาได้ และยิ่งพวกเขาไม่ชนะเลยในลีก 3 นัดหลัง ยิ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตัวนักเตะลดน้อยลงไปด้วย ซึ่งไม่แน่ การจะต้องต่อกรกับคู่แข่งระดับไหน ก็ต้องเลือดตาแทบกระเด็นกับการพยายามคว้าชัยชนะ ประกอบกับการมีลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอีก 2 รายการ ทั้งเอฟเอคัพและยูโรปาลีกก็น่าจะส่งผลให้ผีแดง เกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง หวังจับปลาทุกมือ จนปลาทุกตัวอาจหลุดมือได้เช่นกัน นอกจากจะต้องเล่นเกมลีกในอีก 11 นัดที่เหลือ ยังไม่แน่ว่าโปรแกรมของแมนยูจะอัดแน่นมากแค่ไหน หากพวกเขายังผ่านเข้ารอบฟุตบอลถ้วยอีก 2 รายการที่เหลือได้ต่อไป ถึงจุดนี้สามารถบอกได้เลยว่าทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังเผชิญกับหน้าสิ่วหน้าขวาน แม้จะได้แชมป์ไปแล้ว1รายการ แต่เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งสอกเขาว่าจะเข้าข่ายลูกผีลูกคนเข้าให้แล้ว โรม่าพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยเซ็นดาวิด ดิเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทัพแบบไร้ค่าตัว โรม่าสโมสรดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตกเป็นข่าวกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับดาวิด ดิเคอาในด่านชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว เดเคอากำลังจะหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด ซึ่งทำให้โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือของโรม่าจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ปัจจุบันโรม่ามีลุยส์ ปาลาซิโอนายทวารมากประสบการณ์ชาวโปรตุเกสยึดตำแหน่งมือหนึ่ง แต่ด้วยวัยที่มากถึง 35 ทำให้มูรินโญ่ต้องการคว้า DKR ที่มีอายุน้อยกว่า 4 ปี และสามารถใช้งานได้นานเข้ามาทดแทน ขณะเดียวกัน DKR เคยทำงานร่วมกับมูรินโญ่มานานถึง 2 ปี โดยลงเฝ้าเสาไปถึง 117 นัด ช่วยกันพาพลพรรคปีศาจแดงคว้าแชมป์ลีกคัพและยูโรปาลีกอย่างละ1สมัยอีกด้วย สำหรับมือกาวเลือดกระทิงดุรับค่าเหนื่อยจากแมนยูไนเต็ด 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งรายงานข่าวระบุว่าโรม่าก็ยินดีจะจ่ายค่าเหนื่อยในจำนวนเดียวกัน โรมาโน่ยืนยันลุค ชอเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูเรียบร้อย เหล่าสาวกปีศาจแดงเตรียมเฮได้เลยเพราะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มลุค ชอขยายสัญญากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปยาวๆถึงปี 2027 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟาบริซิโอผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่าลุค ชอแบ็กซ้ายคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเรียบร้อยซึ่งนั่นจะทำให้เจ้าตัวได้อยู่ค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยาวจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 ปัจจุบันชอเหลือสัญญากับปีศาจแดงแค่ถึงซัมเมอร์ 2024 เท่านั้นแต่ช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวกำลังจะได้เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับสโมสร แม้จะยังไม่มีการยืนยันจากแมนยูแต่ล่าสุดโรมาโน่อัปเดตข่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 27 ได้ขยายสัญญากับปีศาจแดงออกไปอีก 3 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่บรรลุข้อตกลงทางวาจากันเมื่อสัปดาห์ก่อนตอนนี้ลุค ชอได้ลงนามในส่วนหลักของเอกสารเรียบร้อยซึ่งเป็นสัญญาฉบับใหม่ที่แมนยูไนเต็ดซึ่งจะมีผลจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2027 ชอไม่เคยพิจารณาถึงทางเลือกอื่นๆเพราะเขาต้องการที่จะอยู่ที่นี่ต่อ ทั้งนี้ลุค ชอซึ่งย้ายมาจากเซาแธมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2014 ลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้ว 249 นัดทำไป 4 ประตู ยักษ์ใหญ่เกาโชสนดึงกลางส่วนเกินแมนยูเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ อินเตอร์มิลาน ทีมดังจากเกาโชเซราอิตาลี แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญา ดึงตัวดอนนี่ฟันเดอเบกกองกลางตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ชาวดัตช์ไม่ได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงมาตั้งแต่เดือนมกราเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บที่เข่า ก่อนหน้านี้เจ้าตัวต้องดิ้นรนอย่างหนักในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในอังกฤษ หลังจากย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 แม้จะได้เอริกเทนฮากอดีตเจ้านายเก่าที่อาแจ็กมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าอนาคตของฟานเดอเบกจะยังไม่มีความแน่นอน จนทำให้มีข่าวว่าเขาอาจจะต้องย้ายทีมในซัมเมอร์นี้